สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้จะพาทุกท่านมาดูที่นานะฮะ ที่นาติดถนน บ้านท่าบันไดหมู่หนึ่ง ตำบลเวียงเหนือ อำเภอเวียงชัย จังหวัดเชียงรายนะฮะ อันนี้เป็นอำเภอเวียงชัยนะป่ะเนาะ
ครับอำเภอพระเวียงชัย
ก็ ติดถนนแล้วก็ด้านหน้าแปลงที่ดินก็จะอยู่ตรงข้ามน้ำกกนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะว่าพื้นที่นารูปแบบที่นาจะเป็นแบบไหนนะฮะ ก็หน้ากว้างติดถนน ห้าสิบเจ็ด เมตรนะฮะลูกค้า เอกสารโฉนดสองใบนะฮะ ก่อนเนี่ยนาได้สองเตือนนะปอเนาะ
สองเตื้อ ปีดอก
ทำนาได้สองเทื่อแล้วก็ แปลงให้แปลงสวนแถวนี้น้ำบ่ท่วมก็ก็ครับ
โอ้มีท่วมครับเดี๋ยวมีท่วมนี่มีท่วม
แถวนี้น้ำ
จะมีน้ำมีท่วมเดิมมีมา
น้ำไม่ท่วมนะฮะระบบระบายน้ำระบบ ส่งน้ำดีมากเลยนะฮะ
น้ำกองชนตลอดมีท่วม
ด้านหน้าแปลงจะมีสระน้ำนะฮะสระน้ำให้หนึ่งลูกขนาดประมาณ สองงานได้นะฮะ ก็ทางเข้าเป็นทางเข้าส่วนบุคคลของตัวเองนะฮะอยู่ ติดถนน บ้านท่าบันไดนะ ด้านข้างนั่นเป็นอย่างครับป่อ นั่นแหละเป็นโครงสร้างนะครับ
มันเป็นฟาร์มหมูอ่ะ
อ๋อเราเป็นเลี้ยงอยู่ก็
เมื่อมันเป็นมันติดนี่เดี๋ยวบอกหูไปใครได้หรอ
อ๋อเป็นฟาร์มหมูเก่า
ฟาร์มหมูเขามันติด เสียงหัวมันติดสิบสองไร่
อ๋อ
นี่ต่ำเข้ายุคค้านหมดนะ
ก็เลิกกิจการไปหมดแล้วนะครับฟาร์มหมู
ถ้าจะขายกันไม่พอบอกได้ถ้าจะซื้อนะมันหลายเจ้าทั้งนั้นนะ
ก็แปลงที่นาของเราที่เรามาดูกันก็จะเป็นแปลงนี้นะฮะลูกค้า ที่ปักธงไว้นะฮะ
ปรับตัวอยู่นะ
ตรงนี้เป็นถนนคลองชลประทานนะฮะ รถปิกอัพ ผ่านได้นะ ก็ ด้านหลังนี่จะมีพื้นที่อยู่เจ็ดไร่หนึ่งงานสามตารางวานะลูกค้า ก็หน้ากว้างประมาณหกสิบเมตรนะฮะด้านหลัง เป็นแปลงนา ความลึกด้านซ้ายอยู่ที่สองร้อยสี่สิบสี่เมตรนะฮะแล้วก็ความลึกด้านขวาอยู่ที่สองร้อยห้าสิบเก้าเมตรแล้วความกว้างด้านหลังอยู่ที่ห้าสิบสี่เมตร ก็สองแปลงรวมกันก็จะได้พื้นที่อยู่เจ็ดไร่สามงานเจ็ดสิบเจ็ดตารางวานะฮะ เจ้าของขายยกอยู่ที่ห้าล้านสองแสนนะพอได้
ฮะ
แต่ว่าขายยกอยู่ที่ห้าล้านสองแสนนะครับ
แม่นการลูกลูกลูกสาวเสนอไปเท่าไหร่
ลูกสาวบอกว่าห้าล้านสองแสนบาท ก็สามารถมาต่อราคากับเจ้าของได้นะฮะตรงนี้
โอ้น้ำดี โอ้เด่นพอมันจะเด่นติดเข้าอยู่ข้าว
อ๋อ
มันจะตัดทุเรียนติดเข้าไปในเรียน
แนว
ตั้ง
แนวเขตจะไปอยู่ที่ต้นยูคา
ติดพอต้นไม้ เฮ้ย โอ้หอน เฮ้ย เฮ้ย
อันนี้ของชลประทานนี่เพื่อจะทำทางเข้าให้เนาะ
ครับ
ทำทางกว้างประมาณหกเมตรครับฮะ
เป็นทาง เป็นทางเป็นนี่ละ
ข้ามไป น้ำอยู่น้ำนี่มีทั้งปีเลยครับไหลจี้
อะ
น้ำไหลจี้ทั้งปีเลยกะ
ทั้งปีแล้วครับเพราะว่าซื้อตั้งนั้นผนังไม่โคกอ่ะ นี่นะสองเตี้ย
อันนี้เป็นน้ำจากแม่กกนะครับเนาะ
ครับน้ำจับไม่โคกไป ตั้งน้ำไม่โคกเงาคุณแล้วเงาของสื่อ ของปอปลาคุดปีแล้วนี่ เขาเลี้ยงฝาเล่น โอ้ถ้าผมไม่รู้ไปมันงามเอาเนาะ
อันนี้เป็นถมดินกันแปลงแล้วครับไร่ต่อได้นี่
พอผมเป็นดำครับเขาเรียกเขาเมาไว้
ดำดำประมาณกี่บาทครับ
ดำห้าร้อย
น้ำห้าร้อย
ห้าร้อยห้าห้าร้อยห้าร้อยปลายถ้า เขาใกล้ว่าไปว่า
อ๋อตังตังคนที่อยู่ต้นไหนนั่นประกาศลงตังเดียวกับเฮานี่เนาะ
อืมเขาลบปุ๊บเป็นหิมตามีที่ฟ้าหมูหิมตาแล้วก็ไม่มีหิมตา
อ๋อมีตาฟ้าหมูเบื้องตา
อ่านี่หิมตาเป็นเป็นส่วนตัวของเขา
ทางลง อ๋อนี่เฮามีเป็นทางลงส่วนตัวเลยเนาะ
เออส่วนตัวเขาเออส่วนตัวเขา
ทางลงทางเข้าทางลงเมื่อกี้เป็นพื้นที่ส่วนบุคคลนะฮะ
เออเออส่วนตัว ส่วนคน
อ่าแนวแนวเขตก็จะอยู่ตรงนี้นะฮะต้นยูคาลิปตัสเนี่ยฮะ
มีสัตว์มีขอบเสียง มีมาเลย
เป็นสระน้ำนะฮะกั้นกลาง เจ็ดไร่เจ็ดไร่ปลายนี่ขายเข้าได้แต่ได้ครับป่ะ
โอ้ปีนี้มันก็บักกี่หมื่นอ่ะเจ็ดแปดหมื่นทำที่เข้าแป้งก็ได้
ต่อข้างเนาะ
ครับสว่าเข้าเข้าห้าบาทหกบาทมันก็ได้
ถ้าสมมุติว่ามีคนซื้อนี่ฮับดูแลต่อได้อยู่นะครับเนาะ
ได้ครับผมดูแลให้ก็ได้ผมดูแลพวกอย่างผมดูแลให้ก็ได้
ครับ
มีปัญหาดูแล
อันนี้เป็นส่วนในพื้นที่นะฮะ
ถ้าเบานี่ถ้าเบานี่นั่นก็พอจะแปลง
สระนี่เขาถมได้ก็
ได้กะพวกคนอยู่แล้วพวกคนพวกชนี่อ่ะ
อ่าขุด
แต่ก่อนมัน
ขุดสระแล้วดินอยู่ในพื้นที่นะไม่ได้เอาดินออกไปไหนนะ
เออพื้นที่ แล้วว่าไหนพื้นที่ แต่ก่อนมันน้ำน้ำอย่างเพ่งก็เขาเลยคล้องชนเขาเลยชักสื่อเออหูย้อมนี่สิทธิ์หูย้อมย้อมชักสื่อ
อ๋อ
ย้อมชักสื่อ
คลองชนนี่เปิดกระทำระบบระบายน้ำให้อย่างดีเลยเนาะ
บอกน้ำสื่อสั้นเลย
โอ้ปลาตัวใหญ่นะออกนะ
ผมเนี่ยปลาบึก <laughs> ปลาบึกใหญ่
ก็เป็นพื้นที่นานะฮะติดคลองชนแล้วก็ ติดถนนลาดยางนะฮะบ้านท่าบันไดหมู่หนึ่งนะฮะ ก็เจ็ดไร่ สามงานเจ็ดสิบเจ็ดตารางวานะฮะลูกค้า ความลึกอยู่ที่สองร้อยกว่าเมตรนะฮะ ก็สามารถดัดแปลงเป็นร้านอาหารหรือว่า เป็น บ้านไร่บ้านสวนได้นะฮะ น้ำท่าสะดวกสบาย ติดน้ำกกนะฮะแปลงนี้ด้านหน้าเป็นน้ำกกนะฮะ
อ่ามาอ่ากวางนี่นะ
ถนนสองฝั่งของเอ่อคลองชลประทานนี่รถ รถวิ่งได้นะฮะรถวิ่งได้แต่สวนไม่ได้นะฮะ ถนนกว้างประมาณห้าเมตรนะฮะ ด้านซ้าย ก็แถวนี้ก็ยังทำนากันอยู่เนาะ ไฟฟ้าถึงหรือยังครับป่อ
ไฟฟ้าเดี๋ยวเขาพังเสาทั้งพูดมาแล้วทั้งก็แผนกี้อันนั่นน่ะที่มาแหละ
อ๋อฟังไฟฟ้ายังไม่มานะฮะ
เขาจะถึงตรงนี้เขาจะไปจะฝังนู้นไฟจริงอ่ะ
อ๋อไฟฟ้าต้องรอการขยายเขตนะฮะโซนนี้
เดี๋ยวเขาเริ่มมาละไฟฟ้านะ
หมู่บ้านหลังสุดท้ายนี่อยู่ตรงไหนครับบ้านใกล้ๆแถวนี้มีก็
ฮะ บ้าน
ไปแอมไก่ก็
มาไก่
บ้านหลังสุดท้ายเนาะ
ครับนี่ก็เป็นญาติด้วยกัน
ประมาณเจ็ดแปดร้อยเมตรได้ก็ครับหมู่บ้าน ก็หมู่บ้านหลังสุดท้ายก็ประมาณเจ็ดแปดร้อยเมตรนะฮะ
โอ้ หมูแป้งกับข้าวบางงาม
<laughs> ข้าววานเนาะ
แกนแกนพันสองปลายพันสามอ่ะ
พ่อเขาบอกว่าปุ๋ยแพงนะฮะปุ๋ยแพงข้าวไม่ค่อยงาม
มัน <laughs> เขางาม <laughs> ยิงซิ่วปุ๋ยได้ปีนี้แพงแกนพันสองพันสามพันพันห้าน่ะ
ก็
อืม
ใกล้เมืองเชียงรายประมาณสิบสองกิโลเมตรนะฮะลูกค้าแล้วก็ใกล้ถนนบายพาสตะวันออกใกล้สนามบิน ก็ลูกค้าท่านไหนสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้ที่ ศูนย์ เก้า สาม สอง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง หก เจ็ด หรือว่าทักไลน์วสันต์ ดอท ไทยแลนด์ นะฮะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนโปรดติดตามต่อคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ